จากโจทย์ที่อาจารย์ให้มานะคะก็คือ C ผลต่าง A complement ลบ B intersect C นะคะเราจะทำวงเล็บแรกก่อนนะคะ ก็คือ C ผลต่าง A ก็คือ เท่ากับ 8 ทำรูปภาพอย่างนี้นะคะ เราแรงเงาที่เลข 8 จุด C นะคะ ต่อ ไป ทำที่ C C ผลต่าง A complement ก็คือเท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 9 10 อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ แสดงรูปดังนี้นะคะ เราจะแรงเงา ตรงยูเนียน แล้วก็ส่วนของ A กับ B ด้วยนะคะ ยกเว้นส่วนของ C 8 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป B complement เอ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ B intersect C นะคะ ก็คือจำนวนซ้ำ ของ B และ C ก็จำนวนซ้ำของ B และ C ก็คือ 2 4 6 2 4 6 แสดงรูปดังนี้นะคะ เราจะได้เงาที่2 4 6ต่อไปผลรวมของทั้งหมดนะคะก็คือ C ผลต่าง A complement ลบ B intersect C นำรูปที่2กับรูปที่3มาลบกันก็จะได้นำมาลบตัวซ้ำกันก็จะได้เท่ากับ1 3 5 7 9 10แสดงรูปดังนี้นะคะส่วนนี้เราจะแรงเงาในของยูเนียนนะคะเสร็จสิ้นค่ะ